ก่อนนกเขาก็อยู่โชคชัยศรีก็ใกล้ๆกับโรงเรียนที่ครูทำอยู่นะคะแล้ววันนั้นได้โทรศัพท์บอกครู ว่าวันนี้เนี่ยรุ่นนกเนี่ยจะมีการสังสรรค์กัน ก็ทันทีที่นกบอกครูบอกโอเค เดี๋ยวขออาจจะช้านิดนึงแต่ขอไปเลื่อนงานแป๊บหนึ่งนะแต่ก็ยินดีที่จะมานะคะและเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยดีใจมากๆเพราะว่ารุ่นนี้คือรุ่นม.ศ.5รุ่นสุดท้ายซึ่งเป็นรุ่นที่มันปั่นป่วนมากๆไม่ใช่นักเรียนปั่นป่วนนะไอการศึกษามันปั่นป่วนนะเนาะเพราะว่ามันกำลังจะเปลี่ยนหลักสูตรใหม่จะต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความยุ่งยากนะคะแล้วก็ เลยจำได้ ว่ารุ่นม.ศ.5แต่อาจจะจำไม่ได้ทุกๆคนนะคะก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถจำได้ทุกๆคนนะแต่จากความในใจอยากจะบอกว่าณเวลาตลอดระยะเวลาที่ทุกคนอยู่ในเซนต์โยเซฟคอนเวนต์นะคะบางคนอาจจะ6ปี9ปีหรือ12ปีนะคะนักเรียนหลายคนก็คงจะถูกครูดุหรือจะถูกครูเอ็ดว่าแต่นั่นคือจากใจจริงนะคะแล้วครูก็ตามข่าวของนักเรียนในรุ่นต่างๆเนี่ยเพราะครูจะจำได้จำชื่อได้จำนามสกุลได้ก็ภูมิใจนะคะ แล้วก็เวลาที่เห็นทุกคนมีความเจริญก้าวหน้าเนี่ยในส่วนลึกของหัวใจเนี่ยก็บอกว่าในฐานะที่ครูเป็นแคทอลิกนะคะครูก็จะสวดก็ขอพระเนี่ยคุ้มครองเด็ก ลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะอย่างที่เมื่อกี้ครูพูดกับก้าวมาศเนี่ยเห็นได้ยินโทรทัศน์ประกาศปุ๊บครูบอกโอ้ก้าวมาศที่ปินซอยโอ้นี่คุณแม่เขาเป็นอย่างนี้เขามีน้องอยู่คือครูจะมีความจำว่าแต่ละคนเนี่ยบางคนมีน้องกี่คนมีพี่กี่คนนะแต่บางคนอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าเรียบร้อยมากๆครูก็อาจจะจำไม่ได้นะงั้นคนที่ค่อนข้างจะสนุกสนานหรืออยู่ทำกิจกรรมเยอะๆแล้วครูจะต้องไปดูไล่ขึ้นไปเรียนหนังสือบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะในณตรงนี้ครูก็ขอโทษด้วยถ้าครูอาจจะทำให้นักเรียนในช่วงนั้นโกรธเกลียดครูสุปรียาที่สุดเลยมาอีกแล้วอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะไม่มีโอกาสที่ได้เปิดใจอย่างนี้นะคะวันนี้ก็ขอเปิดใจว่าทุกสิ่งทำด้วยความรัก นะคะแล้วอยากให้ทุกๆคนเนี่ยไม่ต้องถูกมาเซอร์โด ไม่ต้องมาขึ้นหามาแมนลุย นะถ้าทุกคนไม่อยากเข้าห้องนั้น ก็พยายามปกป้องและป้องกันก็อาจจะดุเกินไปนะคะแต่ก็ครูก็คิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ครูได้บอกนักเรียนไป พวกทุกคนเนี่ยก็คงจะได้นำไปใช้บ้างไม่บ้างก็น้อยนะคะก็ในโอกาสนี้ก็ขอพระผู้เป็นเจ้าและแม่พระองค์อุปถัมภ์ที่อยู่ในเซนต์โยเซฟคอนเวนต์นะคะได้ประทานพระพรให้ทุกๆคนมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มี ความก้าวหน้าในการงานที่ทุกๆคนกำลังทำอยู่ แล้วก็ฝากว่าเราทุกคนต่างก็เข้ามาสู่ในวัยนี้ก็วัยกลางคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะ
วัยทอง
วัยทองนะเอาโอเคนะคะทำอะไรก็อยากจะบอกว่า ใช่ แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าไปจมกับความทุกข์ ปัญหาทุกปัญหาแก้ได้ นะคะ ช่วงหนึ่งในการที่เราเสียใจอะไรต่างๆช่วงเดียว แล้วตั้งสมาธิดีๆ สวดทุกศาสนาเรามีพระเป็นที่ยึดเหนี่ยว สวดแล้วคิดแก้ปัญหาตรงนั้น นะคะ แล้วไม่ต้องไปกังวลจนกระทั่งนอนไม่หลับ นะคะ การนอนหลับเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อย่าเอาเรื่องต่างๆมาหมกมุ่นนะคะ ก่อนนอนก็สวดแล้วก็คิด อย่าไปเอาปัญหามาแล้วทุกคน ลูกศิษย์ครูทุกคนจะมีความสุข นะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะคะ แล้ว เมื่อเราไม่มีปัญหาคางใจเราได้นอนหลับอย่างน้อยที่สุดไม่รู้นะคุณหมอจริงไหมว่าเราหลับจริงๆลึกๆสัก5ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงเราก็จะมีความสุขตื่นขึ้นมาเราก็จะมีสติที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้นะคะก็ฝากทุกๆคนไว้นะคะแล้วก็พร้อมเสมอ ที่ จะคุยด้วยนะคะเบอร์โทรศัพท์ก็เดี๋ยวถามนกแล้วกัน นะคะ ขอโทษไม่มี Facebook เพราะว่าครูมีรู้สึกว่าถ้าครูไปลุ่มหลงกับตรงนั้นมากเกินไปแล้วครูจะไม่ได้ทำอะไรเลย ครูก็เลยไม่เอานะครูเอาแต่อีเมลเท่านั้นนะคะและอีเมลครูก็จะไม่เปิดทุกวันด้วย 2-3 วันเปิดที พอมันเปิดแล้วมันก็ เดี๋ยวมันก็ไปเรื่อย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 ไม่เอา นะคะเพราะว่ามีงานอื่นๆที่ต้องทำด้วยการขีดเขียนเยอะกว่านะคะอาจจะโบราณนะคะอาจจะอันนี้อยากจะบอกฝากนิดนึง พวกหนูทุกคนก็คงจะมีลูกมีหลานมีอะไรก็ตามอย่าลืมภาษาไทยอย่าลืมคัดลายมือเขียนภาษาไทยให้สวยๆหน่อย เนาะภาษาไทยตรงนี้เนี่ยเขียนหนังสือนะไม่มีหัวเลย นะฝากฝึกหน่อยฝึกลูกให้เขียนบ้างอย่าเอาแต่เล่น คอมพิวเตอร์จนกระทั่งลืมเขียนหนังสือแล้วจะเขียนหนังสือไม่ได้จะคิดว่ามันไม่สำคัญนะมันก็มีความสำคัญนะคะก็ขอฝากและก็ขอพระอวยพรให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความเจริญก้าวหน้าในกิจการที่ทุกๆคนทำอยู่นะคะสวัสดีค่ะและคงจะได้มีโอกาสมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
นักเรียนจง
ค่ะขอบคุณทุกๆคน